สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับไก่ในช่องกุ๊กไก่ channel อีกแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้นะคะไก่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดปลาดุกร้านะคะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นสูตรของภาคใต้เพิ่นเฮ็ดกินกันค่ะ ก็จัดว่าเป็นสูตรที่ว่าแซ่บอยู่เลยทีเดียวนะคะ ปลาที่เฮาสิใส่มื้อนี้นะคะเฮาสิใส่เป็นปลาดุกนะคะ ใส่เป็นปลาดุกเลี้ยงสิดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเนื้อก็สิแซ่บนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเฮาก็สิทำการตัดหัวปลาดุกออกก่อนนะคะ ตัดให้ขาดลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาใส่ทางในออกนะคะ มีใส่มีมันทางในเดี๋ยวเอาออกให้หมดๆนะคะ นี่นะคะ พอตัดหัวปลาได้แบบนี้นะคะเราก็ทำการล้างนะคะ การล้างนี่ก็ใส่แป้งมันลงไปจักหน่อยนะคะ ล้างเอาเมือกปลาออกนะคะ ค่ะมีมันเหลืออยู่ในท้องกระจกออกให้หมดนะคะ เราก็สิล้างออกจากประมาณ2-3น้ำนะคะ พอล้างปลาได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็ทำการบังขางตัวปลานะคะ บังเพื่อที่ว่าสิให้ เกลือนะคะ ซึมเข้าไปดีในตัวปลานะคะ เวลาเราหมักนะคะ เพราะว่าปลาดุกเราค่อนข้างตัวใหญ่นะคะ นี่นะคะ พอบั้งปลาดุกเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ส่วนผสมที่ว่าเราสิใส่หมักปลาลงไปเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมของเรานะคะ มื้อนี้ก็สิมีน้ำตาลนะคะ มื้อนี้ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นนะคะ อัตราส่วนน้ำตาลกับเกลือป่นนะคะ ก็คือน้ำตาล 2 ส่วน เกลือ 1 ส่วนนะคะ หลังจากนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปลาดุกร้าสูตรนี้ก็สิเหมาะสำหรับเอาไว้ถ้ากินกับข้าวต้มจั่งซี้นะคะ แซ่บนะคะ เราก็หมักไป ที่เหลือเราก็ยัดเข้าไปในท้องปลานะคะ พอหมักเกลือกับน้ำตาลเข้าไปในตัวปลาดุกดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็นำปลาดุกนี่ไปใส่กระปุกเลยนะคะ นำปลาใส่กระปุกได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็หมักปลาไว้ในอุณหภูมิปกติเป็นเวลา 3 มื้อนะคะ แล้วก็ให้กลับด้านปลามื้อละหนึ่งเทื่อ เพื่อที่จะให้เครื่องปรุงกับตัวปลานี่เข้ากันดีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นปลาที่ว่าเราหมักครบ 3 มื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำปลานี่นะคะ ไปตากแดดนะคะ การตากแดดให้ใช้เวลาตากเป็นเวลา 2 มื้อนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการตากของเราก็สิใช้เป็นที่ตากปลาแบบนี้นะคะ ระหว่างที่เราตากปลา เราก็พลิกปลากลับไปกลับมาเพื่อที่สิให้เนื้อปลาของเราแห้งดีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นปลาดุกร้าที่ว่าเราทำการตากแดดแล้วสองแดดนะคะ ถ้าหม่องใดที่ว่าแดดแฮงๆก็ตากแค่แดดเดียวก็ได้นะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราก็สินำปลาดุกร้าของเรานะคะ ไปทำการทอดนะคะ การทอดปลาดุกร้านะคะ เราสิใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ก็ค่อยพลิกปลากลับไปกลับมาดูๆ นะคะ ปลาสิได้สุกทั่วนะคะ พอปลาสุกเหลืองดีนะคะ เฮาก็ตักออกจากกระทะนะคะ เดี๋ยวเฮาไปจัดจานกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาดุกร้าทอดของเฮานะคะ ก็หั่นพริกหั่นหอมแดง แล้วก็บักนาวเป็นเครื่องเคียงนะคะ ก็ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ